สวัสดีครับวิดีโอชุดนี้จะมาแนะนำการป้องกันแผ่นงานนะครับหรือเวิร์กชีตแต่ในหัวข้อทั้งสหัวข้อเนี่ยผมได้เพิ่มเรื่องของการป้องกันการเปิดไฟล์มาให้ด้วยนะครับอยากให้เห็นภาพของการป้องกันที่ครบนะครับไม่ว่าจะเป็นการป้องกันข้อมูลภายในป้องกันโครงสร้างของแผ่นงานหรือเวิร์กชีตแล้วก็ป้องกันการเปิดไฟล์นะครับเปิดไฟล์เรามีความลับอะไรสักอย่างหนึ่งอาจจะมีรหัสป้องกันไว้ก่อนเดี๋ยวไปดูกันครับ ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมจะขอเปิดไฟล์ขึ้นมาไฟล์ที่เราทำงานต่อเนื่องกันมาเรื่อยๆครับขอแนะนําเรื่องการป้องกันในแบบแรกก่อนก็คือป้องกันข้อมูลในแผ่นงานหรือเวิร์กชีตไม่ให้แก่ผมมีการคํานวณเกรดคํานวณอะไรให้เรียบร้อยแล้วมีการหายอดรวมจํานวนของเกรดแต่ละเกรดให้เรียบร้อยแล้วว่ามีจกี่คน P กี่คนไม่อยากให้แก้ครับดูอย่างเดียววิธีการป้องกันก,ก็ไม่ยากอะไรครับก็ไปอยู่ที่ชีตที่เราอยากจะป้องกัน ห้ามแก้ข้อมูลภายในชีตนะครับไปยังชีตที่เราต้องการป้องกันนะครับเสร็จแล้วก็ไปที่แท็บรีวิวครับไปแท็บรีวิวครับแล้วก็ไปที่คำสั่ง protect sheet นะครับไปคำสั่งตรงๆนะเลยครับ protect sheet เขาจะให้เราป้อนรหัสผ่านครับอันนี้ผมยกตัวอย่างนะครับ ปอรหัสเข้าไปชีวิตจริงทุกท่านตั้งรหัสอะไรก็ได้ที่เดายากหน่อยนะครับแต่ข้อแม้คือต้องจําให้ได้นะครับเพราะถ้าจําไม่ได้มันจะต้องหาโปรแกรมมาลงแล้วถอดรหัสให้บู่ไวยครับนะครับต้องจําให้ได้นะครับแล้วก็เดายากหน่อยสำหรับบุคคลนอกนะครับอ่าเสร็จแล้วก็ตอบโอเคเขา้าใจเรายืนยันอีกครั้งหนึ่งให้ตรงกันรหัสที่เราป้อจากนี้นะครับยืนยันอีกครั้งหนึ่งถ้าตรงกัน มันจะมีผลการป้องกันให้เลยครับถต่ว่ามีคนต้องการมาแก้ครับเห็นไหมฮะจะมาลบจะมาพิมพ์ทับมดสุกครับนี่คือหลักการของการป้องกันข้อมูลภายในเวิร์กชีตหรือแผ่นงานครับคราวนี้มาดูการป้องกันแบบที่2ครับป้องกันโครงสร้างของแผ่นงานมันป้องกันยังไงอ่าอย่างเช่นจากกรณีไฟล์ตรงนี้เรามีชชตอยู่3ชีชตมีชตหนึ่งคืชื่อลูกจ้าง มีการโชว์ข้อมูลที่เป็นเงินเดือนของพนังงานซึ่งเป็นข้อมูลเป็นความลับหน่อยไม่อยากให้เห็นครับแต่ก็ลบไม่ได้เพราะว่าอาจจะมีชีตมีการอ้างอิงข้อมูลเอาไปคำนวณอยู่ลบไม่ได้แต่ก็ไม่ควรจะเห็นนะครับคนที่ไม่เกี่ยวข้องก็ไม่ควรจะเห็นนะครับฉะนั้นเราก็ทําการซ่อนไปครับคลิกขวาแล้วก็หายแต่ถ้าเราป้องกันแค่นี้นะครับถือว่าป้องกันไม่ใช่สูงสุดเลย เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเขาสามารถไปอันไฮได้ครับเขาก็จะเห็นเลยเช็ดที่คุณซ่อนอยู่แล้วเขาก็ปลดการซ่อนได้ด้วยครับฉะนั้นการทําแบบนี้ถือว่าเป็นการป้องกันที่เบสิกมากเราต้องการป้องกันไม่ให้เขาอันหายได้ครับหรือป้องกันการลบชีตเราเผอเกิดเขาเผลอ,อ,อไปดิลิช e ชีเราทิ้งเผลอไปรีเนมชื่อชีตทําให้เราสับสนหรือก๊อปปี้ช็เราไปดูไปเก็บ ที่ไฟใหม่เรื่องอะไรกว่าไปเป้าหมายต่อไปของการป้องกันข้อที่สองคือป้องกันโครงสร้างของชีทครับไม่ให้เขากอปรีเนมดีลีชชีทเราได้อันไฮก็ไม่ได้ครับวิธีการป้องกันทํำยังไงก็จัดโครงสร้างชีทให้ดีก่อนอะไรที่ซ่อนก็ซ่อนไปอะไรที่จัดตําแหน่งดีแล้วก็จัดวางให้ดีนะครับรีเนมชื่อให้ถูกต้องวางโครงสร้างอรไรเสร็จแล้วเมื่อเสร็จเรียบร้อยครับถึงเวลาป้องกันครับก็ไปที่แท็บรีวิว ที่เดิมครับรีวิวที่เดิมนะครับแล้วก็มาที่คำสั่งด้านขวามือครับปุ่มอยู่ติดกันเลยครับก็คือคำสั่งชื่อว่า protect workbook protect workbook นะครับนี่อยู่ติดกับคำสั่ง protect sheet เราเคยป้องกันกับ sheet ก่อนหน้าเลยครับแล้วเราก็เลือก protect workbook เขาจะให้เราใส่พาสเวิร์ดเหมือนเดิม หลักกานี้ตัวอย่างนี้เดิมในวีดีโอนี้ผมขอใช้รหัสเดิมของผมนะครับแต่ชีวิตจริงเราควรตั้งให้แตกต่างกันโปรเทคชีตรหัสหนึ่งโปรเทคโครงสร้างของเชตอีกรหัสหนึ่งเพราะถ้าไม่งั้นเกิดเขาแกะรหัสตัวหนึ่งได้เขาก็จะเข้าได้หมดพยายามให้ต่างกันนะครับแต่สําคัญคือเราต้องจําให้ได้นะครับอันนี้ผมขอใช้สําหรับวีดีโอสาธิตก็ขอใช้เป็นตัวเดิมแล้วก็ยืนยันรหัสซ้ําอีกรอบหนึ่ง ถ้ารหัสตรงกันก็ถือว่าจะมีผลการป้องกันแล้วครับคานนี้ป้องกันแล้วจะได้อะไรเราก็มาลองมาคลิกขวาเหมือนเดิมครับที่ชีตสังเกตนะครับคําสั่งที่ทํางานเกี่ยวกับแผ่นชีตนะครับไม่ว่าจะเป็นการโหลดการซ่อนหรือการซ่อนชีตการอินเสิร์ตดีลีทกอปปี้ทุกอย่างที่เกี่ยวกับตัวชีตที่เราเคยทําได้ครับตัวนี้ก็จะทําไม่ได้แล้วครับ ไม่สามารถเลยแม้กระทั่งจะย้ายชีตจะดีลี h ชีตทิ้งจะรีเนม h ชีตจะดูที่ซ่อนอยู่หมดสิทธิ์ครับนี่คือคอนเซปต์ของการป้องกันโครงสร้างแผ่นง,งานหรือว่าป้องกันโครงสร้างของแผ่นชีตนั่นเองนะครับนี่คือหลักการครับทีนี้เวลาแก้ไขอยากจะแก้ล่ะอยากจะปลดล่ะ,ะก็จะเป็นคนที่รู้รหัสครับก็ต้องมาคลิกที่ protect workbook แล้วก็มันจะถามาสเวิร์ด โปรเทคชีสก็เหมือนกันครับถ้าชีสที่คุณเคยป้องกันไม่ให้แก่ก็คือชีสเกรดตรงนี้เขาก็ต้องเจอคาสั่งอ่านโปรเทคชีสมันก็จะถามพาสเวิร์ดเหมือนกันครับ้าไมรู้ก็ไม่ได้ครับฉะนั้นการป้องกันชีสจะมีผลแต่ละชีสไปแต่การป้องกันโครงสร้างเนี่ยมีผลทุกชีสนี่คือหลักการป้องกันป้องกัน2การป้องกันแรกนะครับมาดูการป้องกันสุดท้ายครับป้องกันการเปิดไฟล์ครับวิธีการวิธีการนะครับ สักเกตน,นะครับตัวนี้ผมเป็นไฟล์เก่านะฮะสังเกตว่าทุกครั้งผมจะแนะนำให้คอนเว r รแต่อันนี้ไม่ต้องเพราะว่าผมไม่ได้ต้องการใช้ฟีเจอร์ใหม่ผมต้องการแค่การป้องกันรธรรมดาใช้ไฟล์เก่าก็ได้ครับ,รบวิธีป้องกันการเปิดไฟล์ก็มาที่ไฟล์ info's protect workbook แล้วก็เลือกคำสั่งชื่อว่า encrypt with password นะครับ encrypt with password คลิกเข้าไปที่คําสั่งนี้นะครับมันก็จะให้เราใส่รหัสคล้ายๆกันเลยกับที่เรา protect sheet protect workbook รหัสก็ควรจะต่างกันนะครับยืนยันซ้ำอีกรอบหนึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เซฟไฟล์นะครับเซ e ไฟล์แล้วก็ continu e นะครับเซฟแล้วแล้วก็ปิดไฟล์ไปครับอันนี้ลองทดสอบเปิดมาใหม่ครับ เดี๋ยวมาคลิกไฟล์ฟัง์ชันของผมที่เดิมนะครับเดี Double ๋ยวมราคลิกขึ้นมามันจะถาม password ครับถ้าไม่รู้ password มั่วๆไปยังไงมันก็จะไม่ยอมให้เข้ามาครับแต่ถ้าคุณป้อนถูกก็จะเข้ามาสู่การเปิดไฟล์ได้ครับ นี่คือหลักการของการเข้าไปจัดการตัวนี้คราวนี้ขอพูดเอาไว้เผื่อ,อไว้นะครับถ้ากรณีเวลาคุณใช้ไฟเก่าและคุณตั้งรหัสผ่านจากการเปิดไฟนะครับมันอาจจะเกิดเป็นแดร์ลอกถามขึ้นมานะฮะว่าคุณต้องการแปลงไฟให้กลายเป็นไฟใหม่ไหมมันจะถาม yes หรือ no ถ้าคุณอยากแปลงไฟเป็นไฟใหม่คุณก็ตอบ yes แค่นั้นเองครับแต่ถ้าคุณบอกว่าไม่คุณอยากใช้เป็นไฟเก่าเหมือนเดิมแต่ก็ไม่ต้องแปลงก็ตอบ no ไปอันนี้พูดเผื่อไว้ให้นะครับ ถ้าเกิดเครื่องของใครเจอแดดหลอกถามขึ้นมานะครับคราวนี้มาดูวิธีการปลดตะกี้ผมแนะนําวิธีการปลดโปรเทคชีทวิธีการปลดโปรเทคชีทกับโปรเทคเวิร์กบุ๊กไปแล้วนะครับก็คือไปที่รีวิวแล้วก็เลือกอันโปรเทคกับชีทที่คุณเคยป้องกันแล้วก็ถ้าเราต้องการต้องการปลดลบก,กันโปรเทคเวิร์กบุ๊กก็คลิกคำว่า,าที่โปรเทคเวิร์กบุ๊กนะครับมันก็จะต้องกรอกพาสเวิร์ดถ้าคุณต้องการปลด รหัสการเปิดไฟล์นะครับก็ไปที่แท็บไฟล์ครับเหมือนกับที่เราไปตั้งเลยครับแล้วก็ไปที่ info ไปที่ protect workbook แล้วก็ไปที่คำสั่งที่คุณตั้งตะกี้ครับ encrypt with password ฉะนั้นคนที่จะเข้ามาได้ก็คือคนที่ต้องเปิดไฟล์เข้ามาก่อนเข้ามาได้แล้วนะครับแล้วก็มาที่ encrypt with password แล้วก็ลบรหัสที่คุณตั้งไว้ออกแล้วก็โอเค แล้วก็ทําการเซฟคราวนี้คุณลองทดสอบเปิดใหม่ครับครั้งต่อไปมันก็จะไม่ถามแลวเพราะเราปลดพาสเวิร์ดการเปิดแล้วครับโอเคนะครับวีดีโอชุดนี้ก็จะจบเรื่องของการป้องกันทั้ง3ส่วนนะครับเยงแค่นี้นะครับสวัสดีครับผม